ยุ่นหลินใช่ไหมคะ
ยุ่นหลินค่ะ
อ่า น่าจะสวยอยู่นะคะ
สวยสวย
เห็นในรูปไป search ดูค่ะ
แต่พวกเราไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะ ไปอยู่แค่ที่ท่าเรือ
อ๋อ
ไฟฟ้าที่เรากำลังใช้กันอยู่ตอนนี้ ส่วนหนึ่งอาจมาจาก EGCO Group EGCO Group เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่รายแรกของประเทศไทยค่ะ ซึ่งประกอบธุรกิจในลักษณะโฮลดิ้ง นั่นคือการเน้นลงทุนในธุรกิจไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศ โดยครอบคลุมทั้งธุรกิจไฟฟ้าและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องสำหรับธุรกิจไฟฟ้า EGCO ผลิตจากเชื้อเพลิงหลากหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน ชีวมวล พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม หรือแม้แต่เซลล์เชื้อเพลิง ส่วนธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องก็ครอบคลุมทั้งธุรกิจให้บริการด้านพลังงาน เหมืองถ่านหิน และท่อส่งน้ำมัน ที่มีการบริการเช่น งานเดินเครื่องบำรุงรักษา วิศวกรรม และก่อสร้าง ซึ่งการให้บริการที่ครอบคลุมมากขนาดนี้นะคะ ทำให้รายได้และกำไรของ EGCO เติบโตอย่างน่าสนใจค่ะ โดยรายได้ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท กำไรจากการดำเนินงาน สามพันหกร้อยสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ส่วนรายได้ เก้า เดือนของปีเดียวกันนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท กำไรจากการดำเนินงาน เจ็ดพันสิบสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิ ห้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท โดยมีโครงสร้างกำไรมาจากธุรกิจไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่องอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ การเติบโตขนาดนี้ทำไมราคาหุ้นของ EGCO ถึงยังมีราคาที่ไม่หวือหวา แล้วอนาคต EGCO จะเติบโตหลังจากนี้ได้อีกแค่ไหน ติดตามได้ใน Company Snapshot
ต้องยอมรับเลยว่าหุ้นโรงไฟฟ้ากับนักลงทุนในช่วงนี้ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบห่างไกลกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูจาก
ค่ะ
performance ของทั้งกลุ่มจริงๆไม่ใช่ EGCO อย่างเดียวค่ะ อยากให้พี่ป้อมช่วย ช่วยมองให้พวกเราฟังหน่อยสิคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นกลุ่มนี้นะ พอหลังโควิดมานี่โอ้โหไปไม่เป็นเลยเจอมรสุม
อืม
ต่อเนื่องเลยหรือเปล่า แล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมันสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นหมดยังคะพี่
จริงๆแล้วในเรื่องของภาคพลังงานนะคะไม่ใช่เฉพาะ
อืม
EGCO หรอก ก็เป็นทั้งภาคพลังงานของทั้งประเทศอะค่ะ
ค่ะ
พอมีโควิดขึ้นมาเนี่ย ความต้องการใช้ไฟฟ้ามันลดลง ถ้าไม่มีโควิด ความต้องการไฟฟ้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามที่พยากรณ์ไว้แล้วก็กำลังผลิตไฟฟ้าก็ต้องพัฒนาให้ตามความต้องการไฟฟ้าของประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
แต่พอมีโควิดเข้ามาเนี่ย demand มันหาย demand มันไม่มาตามนัด
ค่ะอา
นะคะทีนี้พอถึงตรงนี้แล้วเลยทำให้ดูเหมือนว่า
อืม
ราคาพลังงานของเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลง ทีนี้ส่วนของ EGCO เราเองก็ไม่ต่างจากคนอื่นนะคะ
อืม
ว่าเราก็จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของพวกเราเพื่อให้รักษาระดับราคาหุ้นให้เราเป็นที่น่าเชื่อถือจริงๆแล้ว
อืม
EGCO ของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ ไอ พี พี เจ้าแรกของประเทศไทย ถ้าในการพัฒนาแล้วเนี่ยการทำกำไรของเราตอนนี้หลังจากเกิดโควิดมันยังคงดีอยู่
EGCO เองต้องบอกว่าในฐานะที่เป็นหนึ่งในแกนสำคัญของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศไทยมาตลอด ตอนนี้เนี่ยขยับขยาย portfolio นะคะ อย่างที่ฟังไปบอกเป็น holding company นะคะที่ไปลงทุนในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วทั่วโลก
ค่ะ
ถ้ารวมประเทศไทยก็คือ แปด แห่งทั่วโลกใช่ไหมคะอยากให้พี่ป้อมเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าสิ่งที่เราบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เราต้องขยาย portfolio ของเรากระจายความเสี่ยง portfolio ของเราเนี่ย เราเห็นโอกาสอะไร แล้วเราเท่าที่เราทำมาตลอดต่อเนื่องเนี่ย มันเป็นไปตามที่เราคิดไว้มากน้อยแค่ไหนคะพี่ป้อมคะ
ค่ะ เนื่องจากว่า EGCO เราเป็นเจ้าแรกที่ก้าวมาสู่ธุรกิจพลังงานเอกของโรงไฟฟ้าเอกชนเนาะ
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาเปิดตลาดในประเทศไทยแล้วก็จะมีเอกชนรายอื่นๆเข้ามาแข่งขันในตลาดค่อนข้างเยอะเราจะต้องหาโอกาสธุรกิจอื่นๆ
อืม อืม
diversify ออกไปไม่ว่าจะเป็นพอร์ตในประเทศไทยแล้วก็มองเห็นว่าในต่างประเทศก็จะมีโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจภาคพลังงานก้าวแรกที่เราเดินออกไปก็คือธุรกิจของประเทศลาวก็ใช่ไหมคะเพราะลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งไฟกลับมาที่ประเทศไทยจากนั้นก็จะมีประเทศอื่นๆในอาเซียนก่อนฟิลิปปินส์นะคะเกาหลีใต้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็มาที่ไต้หวันนะคะ
อืม
ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยเพิ่งมาการที่เราจะออกไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ partner EGCO ไม่สามารถที่จะไปคนเดียวได้
อืม
จากนี้แล้วเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วยังไงอีกล่ะในประเทศในโลกนี้มีตรงไหนที่ให้เราไปได้เพราะว่าตลาดในประเทศไทยเองค่อนข้างจำกัดนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
demand ก็มีแค่นี้แหละ
อืม
เราก็เลยมองไปที่อเมริกาซึ่งเป็นตลาดพลังงานที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเอเปก
อืม อืม อืม
เนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราได้เข้ามานะคะซึ่ง
อืม
เอเปก เป็นธุรกิจพลังงานหมุนเวียนในอเมริกาที่ใหญ่มากๆนะคะเพราะว่ามีโครงการที่เราเข้าไปคุยถึงสองร้อยกว่าโครงการ
อืม อืม
กำลังผลิตอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นเจ็ดพัน
โอ้โฮ
เมกะวัตต์ปัจจุบันพัฒนาไปแล้วประมาณแปดโครงการแล้วก็ ซี โอ ดี ไปแล้วสามโครงการหลังจากที่เราได้เข้าร่วมลงทุน
ค่ะ
EGCO จะมุ่งสู่ Carbon Neutrality ในปี สองพันสี่สิบ
อืม
แล้วก็ Carbon Net Zero สองพันห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอะไรเข้าสู่นโยบาย Carbon Neutrality ของประเทศไทยก็เป็นตัวช่วยให้ประเทศไทยของเราเข้าสู่ตรงนั้นได้เช่นเดียวกัน
อา ถ้าพูดถึงสัดส่วนรายได้ณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ณ วันนี้เนี่ยพอร์ตของทาง EGCO เนี่ยมาจากต่างประเทศประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างประเทศกำลังผลิตเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มาจากต่างประเทศถ้ามีการ bid ไอ พี พี รอบหน้าเราก็มีศักยภาพนะคะที่จะเข้าแข่งขันเรามี
อืม อา
site preparation ไว้พอสมควร สองถึงสาม site หรือเผลอๆถึงสี่
อืม
site พร้อมกับ
อืม
partner ถ้าดังนั้นเรา bid ได้ก็จะเป็นอีกโรงหนึ่งที่เราจะ generate รายได้ในอนาคตในประเทศไทย
แต่ทีนี้ถามต่อนิดนึงค่ะว่าจริงๆเท่าที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเรามีทั้งพลังงานที่เป็นพลังงานแบบ conventional
ค่ะ
กับพลังงานที่เป็นพลังงานทางเลือกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ EGCO เนี่ยอาจจะเติบโตมาจาก conventional ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่วันนี้โอเคเทรนด์ทั้งโลกมันก็มาทางเรื่องของ renewable มากขึ้นพลังงานทางเลือกมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ณ วันนี้เรามองเทรนด์เหล่านี้ยังไง การที่มีทั้งสองส่วนเนี่ยทั้ง conventional ทั้ง renewable อยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้พอร์ตเรามีความ balance ยังไง แล้วทิศทาง การเติบโตในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปคะพี่ป้อมคะ
ทุกคนต้องปรับตัวตามแนวโน้มแนวทิศทางของโลกใครไม่ไปทางนี้คนนั้นเอาแน่นอน
อืม ค่ะ
ตอนที่พี่มานั่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ นโยบายแรกที่มาก็คือ portfolio management นะคะ
อืม
ทั้งในเรื่อง capacity แล้วก็ทั้งในเรื่องรายได้ เช่นในส่วนของ capacity แน่นอนค่ะ ในเรื่องของถ่านหินก็คือหลายคนก็อาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยสะอาด
อืม
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อ balance ค่าไฟ สิ่งที่ช่วงเปลี่ยนผ่านทุกคนมุ่งสู่พลังงานสีเขียวแน่นอนค่ะ ในอนาคตพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานทางเลือกที่น้องทีน่าว่าเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะ
อืม
แต่มันไปยังไม่ถึงตรงนั้นเนื่องจากหนึ่งด้วยเทคโนโลยีเองก็ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีไปเรื่อยๆ ราคาตัวนี้จะเป็นตัวชี้ว่าทำไมการมุ่งสู่พลังงานสีเขียวมันค่อนข้างช้า เพราะว่าราคามันแพงเทียบเคียงกับ conventional เพราะฉะนั้นในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พี่ก็มีนโยบายว่า EGCO เองช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสีเขียว
อืม
เราควรจะเปลี่ยนผ่านด้วยแก๊สธรรมชาติเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเป็นการพัฒนาหรือซื้อพลังงานจากแก๊สธรรมชาติที่เป็น conventional
อืม ค่ะ อา
แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ไปที่พลังงานสีเขียวที่เป็นพลังงานทางเลือกด้วยควบคู่กันไป
อืม
จนเทคโนโลยีของเขาดีราคาแข่งขันได้ณตรงนั้นเราก็ค่อย
ค่ะ สวิตช์มา
สวิตช์ไปเรื่อยๆค่ะ
อืมค่อย ๆปรับพอร์ตตาม
ก็จะ ใช่
อา
อันนี้คือเป็นการบริหารพอร์ตของ EGCO เองนะคะ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ย stage ของการใช้พลังงานของโลก ยังไง ๆ ยังก็ต้องมี conventional อยู่
ถูกค่ะ
ถูกไหม เพราะไม่อย่างนั้นเราจะต้องจ่ายค่าไฟที่แพงกว่านี้
ถูกค่ะ
ต้นทุนการใช้ชีวิต ต้นทุนทางธุรกิจของเราก็จะสูงกว่านี้มาก
ถูกค่ะ
นะคะ เงินเฟ้อก็จะไปถึงไหนถึงไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นนี่คือความจำเป็นที่ยังต้องมี
<chuckles>
conventional แต่โอเคแน่นอน
ใช่ค่ะ
ถ้าฟังอย่างที่พี่ป้อมบอกวันหนึ่งเราจะมุ่งหน้าไปสู่การใช้พลังงานสะอาดได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ มันจะมีวันนั้นไหมคะ
พี่คิดว่ามันคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ
อา
เพราะว่ายังไงแล้วพลังหมุนเวียนถ้าเทคโนโลยีนะคะถ้าเทคโนโลยีสามารถพัฒนาให้สามารถ
อืม ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดวัน
อา
ยี่สิบสี่ เจ็ด ได้เมื่อไหร่อะค่ะ
อา
ถึงไม่ต้องการ
อืม
conventional แล้วซึ่งปัจจุบันมันคงไม่ใช่แบบนั้น
อืม อา
เมื่อไหร่ที่เขาไม่สามารถทำได้ conventional ยังจำเป็นนะคะเพื่อเพื่อ
ค่ะอา
supply ความสม่ำเสมอ ความต้องการใช้ไฟฟ้าเราเราดูที่สองเรื่องนะคะหนึ่งความเพียงพอ
อืม อืม
สองความมั่นคง
พอคุยเรื่องก๊าซธรรมชาติปุ๊บอะ มันก็จะมีราคาก๊าซธรรมชาติเนาะ ซึ่งมันก็จะได้รับผลกระทบทางตรงจากเรื่องของความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่นู่นเขารบกันที่นี่เขาตีกันปิดท่อส่งก๊าซบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแหล่งผลิตของเราก็กระจายอยู่ทั่วโลกด้วย อย่างที่อเมริกาเราก็มีหลายโรงมากใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่อเมริกาเรามีประมาณเท่าไหร่
ค่ะ เอ่อที่เป็น Combined Cycle ที่ไปใช้แก๊สแล้วกันนะคะ
ค่ะ
มีทั้ง Cogen มีทั้ง Combine แล้วก็มีทั้ง
อา
Gas Turbine กลุ่มนี้อยู่ที่ประมาณ
อื ม
หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์
ซึ่งก็ถือว่ามีนัยยะเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วที่อเมริกาก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะคะคุณทรัมป์เขากลับมาเป็นยุค
ค่ะ
สองจุดศูนย์แล้ว
ค่ะ
จริงๆทั้งหมดภาพตรงนี้ค่ะ จะส่งผลกระทบกับ
ค่ะ
EGCO ยังไงในระยะยาว
ค่ะจริงๆแล้วคุณทรัมป์เข้ามาก็นโยบายเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ นโยบายของคุณทรัมป์เองเนี่ยแน่นอนค่ะ ก็คือหนึ่ง ในเรื่องของพลังงานนะคะก็คือลดการสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนนะคำว่าลดการสนับสนุนก็คือในอดีตของรัฐบาล
อืม อืม
President Biden เนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีนโยบาย ไอ อาร์ เอ ก็คือ
ค่ะ
Inflation Reduction Act ตัวนี้จะช่วยเป็นข้อดีนะคะสำหรับการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน
อาใช่
แต่ว่าทางคุณทรัมป์มาก็อาจจะชะลอ
อา
หรือว่าปรับกฎตัวนี้นิดนึงแต่ว่ามันก็ถามว่ากระทบไหมระยะสั้นคงยังไม่กระทบนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามทั่วโลกยังมุ่งสู่ Carbon Neutrality นะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยเราเองก็ยังมุ่งสู่ตรงนั้น เราต้องการ portfolio ที่เป็นพลังงานสีเขียว
อืม
ดังนั้นที่เราไปลงที่ เอเปก เนี่ย มันก็จะสะท้อนกลับมาที่ EGCO EGCO ก็จะสะท้อนไปที่ประเทศไทย
อืม
ไม่ได้มีผลอะไรมากนักจากนโยบายตรงนั้น
ในเชิงของผลกระทบนะคะ ถ้าเทียบกันแบบ net ๆ พอจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าตัวของพลังงาน conventional เนี่ย มันน่าจะทำให้งบเราเป็นบวกมากกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยอันนี้มันคือเห็นเลยว่าใช่ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ อ่า ถ้าพี่ตัวเลขนะคะ
ค่ะ
เราลงครึ่งหนึ่งของ EGCO อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ อา
ครึ่งหนึ่งของกำลังผลิตอยู่ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งของต่างประเทศอยู่ที่อเมริกา
อา
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ ซึ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย กว่าเมกะวัตต์เป็น conventional
Conventional
อีก สองร้อย กว่าเมกะวัตต์เป็นพลังงานหมุนเวียน ซึ่งสัดส่วนมัน
อืม ยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะมาก
โอเค
ก็คิดว่าผลตัวนี้จะส่งผลบวก
นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วยังมีอีกหนึ่งประเทศ นั่นก็คือเกาหลีใต้ค่ะ ที่สามารถสร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจให้กับ EGCO Group ผ่านความร่วมมือกับ เอส เค Group หนึ่งในบริษัทด้านพลังงานยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้
พอพูดถึงแก๊สธรรมชาติเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าของเราที่เกาหลีใต้ก็เป็นโรงไฟฟ้า
อา
Combined Cycle ที่ใช้แก๊สเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าภาคราคาแก๊สในตลาดโลกถูกลงนะคะ ตรงนี้ก็ของเกาหลีใต้เราก็จะมีรายได้กลับเข้ามามากขึ้น
ก็จะได้ประโยชน์ อื
นะคะ แล้วก็หุ้นส่วนของเราที่เกาหลีใต้ก็คือ
ม
เอส เค
ค่ะ
เอส เค ก็เป็นผู้นำเข้าแก๊สรายใหญ่ของเกาหลีใต้ ก็
อืม
คิดว่าน่าจะ manage ราคาได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็คิดว่าเป็นข้อดี
อืม
ซึ่งพาจูเป็นโรงไฟฟ้าที่เราได้รายได้จากเขามาค่อนข้างดีมาตลอดใช่ไหมคะถ้าถ้านักลงทุนคอยติดเคยติดตามก็จะรู้ว่าโรงไฟฟ้าพาจูเป็นโรงไฟฟ้าที่สร้างรายได้กลับเข้ามาค่ะ
ค่ะ อา อา เป็น New S Curve เป็นดาวดวงใหม่ของ EGCO นะคะ
<laughs> เป็นดาวดวงใหม่ ก็ดาวดวงนี้นานๆแล้วค่ะแต่ก็ว่าจะฉายแสงต่อไปนะคะ
อ๋อโอเค อา
แต่จริงๆพูดถึงธุรกิจแก๊ส
อา
ปัจจุบันก็หลังจากที่มันมีนโยบายเปิดเสรีแก๊สในประเทศไทย เขาก็สามารถนำเข้ามาใช้สำหรับ demand ใหม่ได้ใช่ไหมคะ ก็มีหลายคนที่ไปขอ shipper license เพื่อนำเข้า
อืม
แอล เอ็น จี มาใช้เองในธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนจะได้คือได้แก๊สราคาถูก
อา
ราคาค่าไฟก็จะถูกลงตามราคาแก๊สนะคะไอ้เรื่องนี้
อืม อืม
EGCO เราเองเราก็ได้ license shipper license สำหรับนำเข้า แอล เอ็น จี เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในอนาคตเราก็จะสามารถนำเข้าแก๊สในราคาถูกเข้ามาได้
อืม ค่ะ
ถ้าเราหาได้ถูกกว่า
อา
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้
แต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่เมื่อสักครู่พี่ป้อมก็แตะไปแล้วว่าเราก็มีส่วนที่เป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยระยะตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่า policy จะเป็นยังไงบ้างแต่ก็เชื่อว่ายังไงก็มี
อืม
demand
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยก้าวไปสู่แบบ carbon neutral ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ว่าระหว่างทางตรงเนี้ยเข้าใจว่าเราก็จะมีการไปลงทุนพลังงานหมุนเวียนในหลากหลายประเทศด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้status เป็นยังไงบ้าง แล้วมีอันไหนที่เป็นไปตาม plan หรืออาจจะยังไม่เป็นไปตาม plan มีจำเป็นต้องชะลอไปไหมหลังจากดูความไม่แน่นอนเชิง
อืม
policy ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนของประเทศไทยเราเองเริ่มต้นเลยค่ะเราก็จะมีส่วนของพลังงานหมุนเวียนในประเทศอยู่แล้วนะคะที่
อืม อืม
EGCO เราพัฒนาแล้วก็จ่ายเข้าในระบบนี้กลับไปถึงกลุ่มประเทศที่เราไปลงต่างประเทศบ้างนะคะก็จะไม่ว่าจะเป็นลาว
ค่ะ อืม
ลาวนี่เราก็ลงเป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังน้ำ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีหุ้นส่วนในการลงทุนพลังน้ำในลาวประมาณ
อืม
สามสี่ เขื่อน
อืม
นะคะส่วนมาที่ฟิลิปปินส์เองเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของโรงถ่านนะคะปัจจุบันเราก็กำลังพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานลม
อืม
นะคะซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เราเข้าไปลงทุนส่วนของในออสเตรเลียเองก็เป็นพลังงานลมเช่นเดียวกันนะคะในของเกาหลีใต้นอกจากเป็น
อืม
conventional แล้วเนี่ยเนื่องจากเกาหลีใต้เขามีนโยบาย อาร์ พี เอส เราก็เลยมีการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนควบคู่พลังงาน conventional ตรงนั้นเรามี
อืม
fuel cell ที่ใช้ไฮโดรเจนนะคะเราก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยีมาใช้ในอนาคตได้
ค่ะ อา อืม
ส่วนของที่เป็นโครงการใหญ่ๆเลยที่ทุกคนคงได้ยินนะคะก็คือในเรื่องของที่ไต้หวันยุ่นหลิน
อืม
นะคะยุ่นหลินเป็นโปรเจกต์จะบอกว่าเมื่อในอดีตเป็นโปรเจกต์ไฮไลท์นะคะเพราะกำลังผลิตเขาเยอะมากในเรื่องของพลังงานลมนอกชายฝั่งนะคะเป็น
อา อืม
offshore wind เป็นโปรเจกต์แรกที่ EGCO ไปมีหุ้นส่วนนะคะหกร้อยสี่สิบเมกะวัตต์บนสัดส่วนที่
อืม
EGCO ลงทุนประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะธันวาคมปีนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดซึ่ง
ค่ะ อืม
progress ตอนนี้เราสามารถติดตั้งเสากังหันลมได้เรียบร้อยนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมค่ะกรกฎาคมเราทำเสร็จแปดสิบต้น
อา ค่ะ
ปัจจุบันจ่ายไปแล้วหกสิบเจ็ดต้น
โอ
หกสิบ้เจ็ดต้นจากแปดสิบนะคะ
ค่ะ
แล้วที่เหลืออีกประมาณสิบสามต้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างประกอบ
อืม
เดินสายไฟอะไรพวกนี้แล้วทั้งหมดน่าจะเรียบร้อยนะคะเสร็จสมบูรณ์ได้ภายในเดือนธันวาคมนี้แล้วปีหน้าก็จะเริ่ม
ค่ะ อ้อ
ซี โอ ดี
อ้อ
ครบทั้งหมดหกร้อยสี่สิบเมกะวัตต์ปีหน้าถ้ามาตามนัดจริงๆก็รับรู้รายได้
อืมๆ
สองพัน ล้าน
โอ้อย่างงี้แสดงว่าไอ้ impairment ก้อนใหญ่นี่คือเจ็บแต่จบหมดแล้วใช่ไหมคะไม่มีอีกแล้วเนาะ
ปีที่แล้วคือก้อนใหญ่ที่สุดที่ที่ยุ่นหลินมีนะคะก็คิดว่าก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะไม่มีอีกแล้วนะคะก็จบไป
ค่ะ ค่ะ อา อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีตามมาตรฐานทางบัญชีค่ะก็จะมี impair เล็กๆน้อยๆตามมาตรฐานทางบัญชีที่ท่านว่าค่ะได้
ค่ะ โอเค แต่ทีนี้ถามต่อค่ะพี่ป้อมขาว่าคือช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเนาะว่านอกจาก impair ก้อนใหญ่เนาะเราก็จะมีเรื่องของการปิดซ่อมบำรุงนะคะใน
ค่ะ
บางโรงที่ก็ impact กับงบเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากให้เล่าให้ฟังว่าเรื่องพวกนี้มันจะจบไปหมดแล้วหรือยัง แล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมธุรกิจหรือธรรมชาติของธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมันเป็นยังไงคะ
อืม ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของโรงไฟฟ้านะคะโดยปกติในเรื่องของการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ในแต่ละปีเขาก็จะมีแผนงานนะคะ ว่าในปีนี้ สามร้อยหกสิบห้า วันจะมีการหยุดซ่อมช่วงไหนนะคะ
ค่ะ อา
ซึ่งการหยุดซ่อมแต่ละช่วงเนี่ยก็จะต้องแจ้งทางศูนย์ควบคุมกำลังผลิตไฟฟ้าเพื่อจะได้บริหารจัดการ
อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยถ้ามีแผนลงชัดเจนเราก็เรียกว่า plan outage
อืม
นะคะ ตัวนี้ก็จะไปสะท้อนอยู่ใน budget ที่เราลงไว้เตรียมไว้สำหรับทำการซ่อมบำรุงนะคะ แต่บางทีมันก็เหมือนคนนะคะ ว่า
อืม
บางทีเป็นหวัดโดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะออกกำลังหรือทำงานหนักเกินไปเลยทำให้เจ็บป่วยลักษณะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อา อืม อืม
ไอ้อย่างเงี้ยเราจะเรียก unplanned outage นะคะ
อา
ก็จะเกิดขึ้นได้
อืม
ในการทำงานจริงๆ เราจะมีการวางแผนที่ชัดเจนนะคะ
อืม
เรารู้ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นซ่อมเมื่อไหร่จะหยุดเมื่อไหร่ สุขภาพเขาเป็นยังไงก็จะมีการตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ก็คิดว่า โอเปอเรเตอร์หรือเจ้าของโรงก็ปฏิบัติหน้าที่โดยดีที่สุดค่ะ จะพยายามไม่ให้ไม่ให้มี
อืม
outage ที่ unplanned มากเกินไป
อืม ค่ะ
ซึ่งคิดว่าปีหน้าๆก็คงไม่น่าจะมีมาก
Next step ของ EGCO ล่ะคะ สามถึงห้า ปีจากนี้ในเมืองไทยพี่ป้อมบอกแล้วว่า
ค่ะ
พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ นี่เราพร้อมเต็มกำลังมากเลยแล้วมีส่วนอื่นอีกไหม
ค่ะ
จะไปธุรกิจอื่นๆ นอกจากการลงทุนในแค่โรงไฟฟ้าหรือเปล่า
ค่ะ
ต่างประเทศล่ะ มองอะไรไว้ยังไงบ้างคะพี่ป้อม
ค่ะ ปัจจุบันเนื่องจากว่าธุรกิจมันหลากหลาย แล้วก็เทคโนโลยีมันมีมากมายนะคะ แล้วก็หมุนตัวเองมาทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องทางด้านพลังงานด้วยนะคะ ปัจจุบันนอกจากธุรกิจผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราเรียกว่าธุรกิจกลางน้ำนะคะเราก็ขยายไปธุรกิจปลายน้ำธุรกิจต้นน้ำนะคะ
อืม
ส่วนธุรกิจต้นน้ำก็เราก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าเรามี Shipper License นำเข้า
อืม
แอล เอ็น จี พวกนี้นะคะ หรือว่าเราจะลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนที่ที่อินโดนีเซียเนี่ยเดิมเริ่มมาจากทำโรงไฟฟ้านะคะแต่ว่าหุ้นส่วนเขามีโรงกลั่น
อา
มีแท้งฟาร์ม ให้ทำสารเคมีขนส่งสารเคมี ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนขยายที่เป็น ต้นน้ำให้เราว่าเราจะมีธุรกิจให้เช่าถังเก็บเคมีภัณฑ์นะคะ
อา
นอกจากนี้แล้วของ EGCO เองถ้าจำได้เรามีโรงไฟฟ้าที่ระยองซึ่งหมดอายุเราก็
อืม
retire ไปปัจจุบันเราจะ turn โรงไฟฟ้าระยองให้มาเป็นนิคมอุตสาหกรรมระยอง เขาเรียกว่า EGCO Industrial Estate ระยอง
อืม
นิคมตัวนี้ซึ่งหลายๆคนสนใจก็คือเราจะปั้นให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่จ่ายไฟสีเขียว อาจจะเป็น Data Center หรือกลุ่มธุรกิจ อี วี หรือกลุ่มธุรกิจดิจิทัลอะไรที่เขาต้องการพลังงานสีเขียว
ค่ะ
เราพร้อมที่จะต้อนรับนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาใช้
อา
service ของเราได้มาเช่าพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมระยองได้
อืม
อันนี้คือธุรกิจต้นน้ำที่เราจะเปลี่ยนแปลงไป ปลายน้ำก็จะมีในกลุ่มของทำธุรกิจ โอ แอนด์ เอ็ม โรงไฟฟ้าที่ว่านี่ค่ะ
ค่ะ
Operation and Maintenance โรงไฟฟ้าผ่าน ESCO ซึ่งเป็นบริษัทลูก ในประเทศไทย ในต่างประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็มีธุรกิจคล้ายๆกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
โอ เอ็น เอ็ม Service เบิร์ก Paypoint อยู่ในฟิลิปปินส์ซึ่งรับจ้างเดินเครื่องให้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มของ InnoPower นั่นก็คือเป็นบริษัทลูกของ EGCO ที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับ Innovation ต่างๆ ซึ่ง InnoPower เป็นบริษัทที่ร่วมทุนของ อี แกตราช
ค่ะ
แล้วก็ EGCO นะคะ จะเป็น
อืม
Investment Arm ทางด้าน New Technology นะคะ
อื
ซึ่ง EGCO คงไม่ได้ลงไปเองก็ผ่านบริษัทลูกตรงนี้เป็นธุรกิจปลายน้ำนะคะ
ม ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทำ
อา
พยายามที่จะ diversify ออกไปหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะว่า energy related มันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนมุ่งสู่ตรงนั้นนะคะไม่ใช่
ใช่
EGCO เองหรอกหลาย ๆ คนเขาก็ทำนะคะ
ถูก ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นสำหรับเมืองไทยนะคะว่าเราพร้อมมากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแผน สามถึงห้า ปีจากนี้ล่ะคะ รวมไปถึงโอกาสในต่างประเทศด้วย มันจะไปอยู่ตรงไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอก EGCO กำลังจะ turn around สาม ปีนี้เรามุ่งเป้าหมาย สาม ตัวแน่นอนค่ะ สิ่งแรกที่เราจะมุ่งก็คือเรื่องของกำไรนะคะ
อืม
เราจะต้องเติบโตด้วยกำไรอย่างยั่งยืนให้กับผู้ถือหุ้นของเรานะคะ
อืม
นอกจากนี้ก็คือมุ่งสู่คาร์บอนต่ำ เป็นธุรกิจที่ทำคาร์บอนต่ำ แล้วก็ปรับเปลี่ยนองค์กรเพื่อให้สู่เป้าหมายตรงนู้น EGCO อยู่ในระหว่างทำจะเรียกว่าปรับโครงสร้างนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้สามารถที่จะสร้างกำไรแล้วก็ดูแลธุรกิจของเราให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน อันนี้คือเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ
อืม
แล้วถามว่าเราจะไปได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ EGCO เรามียุทธศาสตร์วางไว้ เรียกว่า Triple P นะคะ
อืม
ซึ่ง P ตัวแรกเราก็บอกว่าเป็น profitability แล้วก็ performance ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนมอง
ค่ะ
EGCO แหละว่า EGCO จะทำตรงนี้ได้ยังไงนะคะ
อืมอา
เราก็บอกว่าเราจะคืนสู่ผู้ถือหุ้นด้วยกำไรนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนของจะคืนได้ยังไง เราก็มีการบริหาร portfolio management people management ของเราให้สามารถ
อืม
perform ได้อย่างดี แล้วบริหารจัดการพอร์ตของเราให้เหมาะสมนะคะเพื่อได้จะได้สร้างกำไรของเราได้มากยิ่งขึ้น
อืม
นอกจากนี้แล้วในเรื่องของธุรกิจพลังงาน แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอย่างที่เล่าให้สู่เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือกลยุทธ์ที่พวกเราจะมุ่งสู่ไปให้เราสามารถทำกำไรจากธุรกิจของ
อืม ค่ะ
EGCO ได้ อันนี้คือ
อา
สามถึงสาม ปีที่เราวางแผนกันไว้ค่ะ
อืม โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเห็นภาพนะคะว่าการต่อยอดธุรกิจให้ครบทั้ง เอ่อ value chain ตรงนี้อยู่ทั้งต้นน้ำนะคะ แล้วก็ขยายไปยังปลายน้ำด้วย แล้วก็ขยับออกมาไม่ได้อยู่แค่การลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเมืองไทยด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพร้อมที่จะเปิดรับกับโอกาสต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เราก็เห็นละอย่างตัวของยุ่นหลินเนี่ย
ค่ะ
ก็นี่คือดอกผลที่เราจะได้
ที่เกิดขึ้น แล้วก็เอเพ็กซ์
รับมาละ
เอเพ็ก แล้วก็โครงการร่วมทุนต่างๆเอ็ม
ค่ะ
แอนด์ เอ ต่างๆ ที่เราไปลงที่อเมริกา
ซึ่งก็ยังเปิดรับอย่างต่อเนื่อง ยัง
ใช่ค่ะ
ศึกษาอยู่อย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่อยากจะรู้ก็คือว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยในแง่มุมของการที่เราเป็นหุ้น เอ่อ โรงไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ลักษณะของการเติบโตของเรารวมไปถึงเทรนด์ที่เรากำลังจะไปเนาะไม่ใช่แค่ตัวธุรกิจอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าการ
ค่ะ
comply กับเรื่องของ อี เอส จี เพราะว่าจริงๆแล้ว EGCO ก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมาตลอดนะคะ ว่าเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
เอ่อ หุ้นขนาดใหญ่นะคะ ที่เป็นแหล่งเป้าหมายของทั้งนักลงทุนสถาบัน แล้วก็นักลงทุนต่างชาติด้วยตอนนี้เนี่ยเรามี
ค่ะ
เอ่อ การรองรับเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ EGCO เองเราเราเป็นเป็นบริษัทที่มุ่งสู่กรีนอยู่แล้วนะคะเป็นเป็นคนที่ดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราอะ
อืมค่ะ
EGCO เราได้ ดี จี เอส ไอสี่
อา
ปีซ้อนนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าถ้ากำลังพิจารณาแล้วได้นะคะจริงๆอะพอถึงตรงนี้แล้วทำให้
ค่ะ อืม อา
EGCO เองเราเป็นหุ้น อี เอส จี ในตลาดเซ็ตของประเทศไทยซึ่งเป็นที่น่าสนใจของ
อืม อืม
นักลงทุนสถาบันและแม้กระทั่งนักลงทุนรายย่อยเองนะคะแล้วก็ต่างประเทศ
อา อา อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หุ้นของเราเป็นหุ้นที่น่าสนใจในตลาดอยู่แล้วนะคะอย่างที่พี่นีน่าพูด
ค่ะ อา อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า โอ้โฮ เราลงทุนเยอะขนาดเนี้ยค่ะ เราจะเอาแหล่งเงินทุนที่ไหนมาลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง และรักษาการเติบโตได้แบบนี้คะ
เรื่องเงินทุนนะคะเนื่องจากว่า EGCO ตั้งมานานครบรอบสามสิบสองปีหน้าสามสิบสามเราก็คิดว่ากำไรสะสมที่เรามีนะคะอันนี้ทุกคนก็คงเห็นอยู่แล้วจากจากหน้าบัญชีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนของเรารับรองได้ว่ามีเพียงพอนะคะอย่างที่เราเคยตั้งเป้าทุกๆปีอยู่แล้วค่ะว่าเราจะมีงบลงทุน
อืมอืม ค่ะ อา ค่ะ
สำหรับทำธุรกิจของเราอย่างน้อยปีละ สามหมื่น ล้านที่เราจะลงทุนนะคะแม้กระทั่งปีนี้เองก็
อืม อืม
สามหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
ปีหน้าเราก็ตั้งไว้ปีละ สามหมื่น ล้านบาทสิ่งที่เราจะเอามาลงทุนก็คือหนึ่งรายได้แล้วก็กำไรจากการทำธุรกิจของเรานะคะนอกจากนี้แล้วบางโครงการเราก็จะมีการพิจารณาค่ะว่าโครงการไหนเราจะใช้เงินกู้บางโครงการไหนที่จะใช้
ค่ะ
equity โครงการไหนที่จะใช้เงินจากกำไรตรงนี้มีการบริหารจัดการ
อืม ค่ะ
investment portfolio อยู่แล้วนะคะหลายๆโครงการอย่างที่พี่นีน่าเห็นเราก็จะมีการกู้กรณีกู้เนี่ยก็คือเนื่องจากว่า
อืมอืม ค่ะ
status ของ EGCO ก็ค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยในการกู้ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะยิ่งมีช่วง
อืม ค่ะ
green ก็จะเห็นว่าปีที่แล้ว
อา
EGCO ได้ Green Investment Award จากประเทศสิงคโปร์นะคะอันนี้เราก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราพยายามบริหารจัดการ
อืม ค่ะ
portfolio ในการลงทุนอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งก็เต็มที่นะคะ ในการที่จะศึกษาหาดีลที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับการลงทุนนะคะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาร์โอ ไอ ที่คุ้มค่าที่สุด
ค่ะ
ในระยะยาวนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเงินเยอะไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยกำไรที่เราได้นะคะก็กลับคืนสู่ผู้ถือหุ้นนั่นแหละค่ะสิ่งที่พวกเราพยายามที่จะทำตรงนี้ก็คือผู้ถือหุ้นที่คอยสนับสนุนให้ EGCO เราเติบโตไปด้วยกันอย่างที่ทุกคนบอกเอ๊ะทำไม
นะคะเพราะว่า ค่ะ อืม อืม
EGCO สามารถที่จะยังจ่ายปันผลได้ในอัตราที่เท่าๆเดิมอันนี้คือเป้าหมายของ EGCO อยู่แล้วนะคะว่าเราจะต้องดูแลผู้ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิเราจะแบ่งเป็นปันผลให้เป็นตลอดเวลานะคะ
อืม อืม
ซึ่งหลายๆคนก็เรียก EGCO ว่าเป็นหุ้นปันผลใช่ไหมคะ
ค่ะ
คงไม่ใช่แบบสำหรับเทรดรายวันอะไรอย่างเงี้ย
อา
หลายคนก็อาจจะว่า เอ๊ะ ทำไมราคาหุ้นของ EGCO มันค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เนื่องจากอาจจะเป็นมุมมองของนักลงทุนไหมคะว่าเราเป็นหุ้นปันผลก็เลยไม่ค่อยมีการเทรดมากนัก
อืม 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 แต่มันมีประเด็นอะไรที่มันเป็นความท้าทายไหมคะว่ามาทำให้เกิดผลกระทบต่อเรื่องของผลการดำเนินงานให้ไม่ได้เป็นไปตามแผน มีความเสี่ยงอะไรที่เรา foresee ไว้แล้วเราก็เตรียมพร้อมรับมือกับมันไว้แล้วไหมคะ
จริงๆแล้วโครงการทุกโครงการนะคะ EGCO เรามีการบริหารความเสี่ยง
อืม
แล้วก็มอนิเตอร์อยู่ทุกเดือน
ค่ะ
แต่ว่าความท้าทายจริงๆแล้วก็คือท้าทายในเรื่องของภาคนโยบายนะคะ
อืม
ว่าภาคนโยบายมีการปรับเปลี่ยนยังไงก็ตามเนี่ย เราก็คงเลี่ยงไม่ได้ EGCO เองก็จะต้องมีการปรับตัวให้ทัน
อืม
มี dynamic ในการทำงานนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว competency ที่ EGCO เรามี สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็คิดว่าตรงนี้สามารถนะคะที่จะปรับตัวเอง dynamic ตัวเองให้สามารถรับมือได้จากความท้าทายที่จะเกิดขึ้น
อืม
แต่ถ้าส่วนนอกประเทศต่างประเทศล่ะ แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น geopolitics นะคะ climate ต่างๆ พวกเราก็มองนะคะ แล้วก็คอย keep an eye on แล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ
อืม
แล้วเราก็มีการปรับตัวให้ให้ให้สอดคล้องให้เปลี่ยนแปลงให้ตามทันโลกค่ะ
ค่ะ อืม อืม โอเค เพราะฉะนั้นฟังดูแบบนี้ก็จะเห็นภาพนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจหลายอย่างมันมาจากปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ EGCO ทำได้ก็คือทำข้างในของตัวเองให้แข็งแรงและแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการมีบอร์ดนะคะที่คอยควบคุมดูแลนะคะ แล้วก็บริหารความเสี่ยงในแต่ละเม็ดเงินที่จะเอาไปลงทุนอย่างดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต่อยอดการเติบโตนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ในเมืองไทยอย่างที่บอกไปค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังตั้งใจอันนี้เราไปโดยดีไซน์นะคะตั้งใจที่จะไปลงทุนให้มันเกิดการขยายตัวของ
ค่ะ
portfolio พร้อมๆกับการกระจายความเสี่ยงของเม็ดเงินลงทุนไปในตัวพร้อมๆกันด้วย เพราะเพื่อให้กลับมาตอบโจทย์ผู้ถือหุ้นให้ได้มากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะผ่านการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีการลงทุนก็มีความเสี่ยงแหละค่ะ
ค่ะ
อยากให้เข้ามาศึกษาให้เข้าใจว่าหุ้นโรงไฟฟ้าพี่ใหญ่ของเมืองไทยอย่าง
ค่ะ ใช่
EGCO เนี่ยจริงๆแล้วเขาทำอะไรอยู่นะแล้วเขามีโอกาสในการเติบโตแง่มุมไหนบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
อย่ามองผ่านๆ เพราะว่าจริงๆแล้วไส้ในมีรายละเอียดหลายอย่างที่น่าสนใจทีเดียวอย่างที่วันนี้พี่ป้อมได้มาเล่าให้พวกเราฟังก็ขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมล่วงหน้าก็จะเชิญกันใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ <chuckles>
ขอบคุณมากค่ะพี่ป้อมค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ